ตังสิเรนะ ข้า พระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สาม ด้วยเสียงเก้า สังฆาสาหัสมิทาโสวะ สังโฆ เมสามิสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า สังโฆทุกขัสสะคาตาจาวิทาตาจาวิตาสเม รันชีวิตันจิตัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง ข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตามของข้าพระเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าพระศาสดา สังฆังเนวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ อย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้า ด้วยเหตุแห่งบุญนาองค์จงหมดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น
เป็นเล่นให้ เออนั่นเห็นไหม ออกตัวแล้ว อ่ะพร้อม
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สั สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังสันเทติโก อาการิโก เอ หิปัสสิโก โอ ภะ นยิโก ปัจจัตตังเว ทิตาโพ วินโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะอายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อานิโย อนุตตรังปุญญาเก ตังโลกัสสติ เตโช ธัมมกันโท รัสสะ หะโร สังฆ โก โค โนภะคะวะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู เทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติเอ เต สัจเจ วะเท นะพุทโธ วิยสังสยังโส โห โน ภะคะวะ ทา นะปะระมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โห โนภะคะวาสีรปารมีสัมปันโน